มันเป็นอะไร
Three, two, one, go shoot. หนูชุดปกติแบบนี้เลยนะพ่อ
พอแล้วลูกไม่เป็นไร
ชุดปกติแค่มันลงไปเอง แม่หนูขอถอดอันนี้แป๊บนึงนะ
อ้าว
พ่อรู้ไหมว่ามันสามารถใส่อันนี้ได้นะ
อ้าว
นี่ แค่เฉียบแหลมเฉียบคมสุดๆ แม่พวกนี้มันสามารถเปลี่ยนกันได้นะ
อืม
เฉียบแหลมเฉียบคมสุดๆ
ได้อย่างนั้นอะลงได้ไหม ลงไปให้เขาตีตาย อย่าเพิ่งดิ เอาโตนี่ <laughs> ปัดกุด
โอ้โห เป็นตัวนี้เลยเหรอ
แค่ชอบนะ
พ่อโดนตัวนี้ไปทีเดียว
ไม่ใช่พ่อนั่นแล้วเมื่อกี้พ่อไปตั้งนานแล้ว
ร่วง
ไม่ลงด้วยนะ
อ่ะ
ฮะ ตัวต้องทำช้าๆตัวทำ
ไม่แม่ปกติพี่
เอาตามตามตามเอาตาม
three, two, one, go ว่าใครตีโหดใช่ไหมพ่อ
อืม แม่สีแดง
นี่ของพ่อไม่ใช่เหรอ นี่ของใคร
ของหนู
แม่สีแดงเย้
อ่ะแล้วนี่ของใคร
ของพ่อล้มก่อนไม่ใช่
นี่
อัน
ของแม่
ของแม่
ไหนของหนู
ล้มก่อน
อันไหนของหนูเมื่อกี้ อ๋อเหรอ
มาอีกรอบนึง
โอเค อ๋อใช่พ่อเปลี่ยนเป็นบิดสีเขียวแล้วนี่
พ่อเปลี่ยนเป็นบิดของยูนิคอร์น
เอาดูก่อน
สามรอบเลยนะ
Three, two, one, go shoot.
โดนเลยนะเมื่อกี้ถ้าพ่อไม่ประกาศให้ลงอีกนะเมื่อกี้
แม่โดนย้ำเละ
งา
อีกรอบนึงคือจบ
เปลี่ยนตัวบ้างนะ โชว์ก่อน
ไม่โชว์แล้วไม่ทันแล้ว อีกรอบนึงนะรอบตัดสินนะ มีใครชนะบ้างเมื่อกี้พี่ต้นอ่ะพี่ได้คนเดียวเหรอ
พ่อชนะคนเดียว
อะไร
พ่อนับถึงคนที่อยู่ที่สองด้วยนะ Three, two, one, go shoot.
ใครวะ พ่อเหรอ ของแม่ชนะ
หนูได้ที่หนึ่ง
เอา ได้ละ ไม่แพ้เหรอ นี่ตัวเพลงไงเนี่ยอะไรวะ ใช่ไหม
ดานบัตเตอร์แพงแพงมากเลยนะแม่ พ่อหนูขอลอง
หนู
อย่าเพิ่งลงนะ
ลองยิง
อย่าเพิ่งลง
ไม่หนูลองยิงไม่เป็นไร
ก็ลืมมาขอโทษ
เอาลองลงใหม่
อ่ะลองลงเอง
กระแทก ห้ามให้มันกระแทกข้างด้านข้างนี้
อ๋ออย่างนี้ก็แทกไหม
อันนี้ก็ยังกระแทกอยู่ เนี้ยประมาณนี้ได้
เออ
เพราะไม่งั้นจะเสียพลัง โดยใช่เหตุ
เดี๋ยวโทรหาช่างก่อนเดี๋ยว ไอ้นี่ก่อนเราไปจัดการกับ